ไปเที่ยวไปผ่านลูกกลับจากราชการมาเมจะผูกงามเมยควรให้ อย่ามากลิ้วมากายควรในนายของแม่เอ้ยมากู ควรในนายของแม่เอ้ยมาเด้อกู อย่ามากลิ้วมากายควรในนายของแม่เอ้ยมากูออกจากป่าจากบุเอ้ยมาเข้าลูกเข้ากายเอ้ยได้มาป่วยนะ มาเข ให้มาอิ่มน้องมาหนำอุ้ยเห็นดำดำน้องมาโน่นอย่ามัวลอยนวลเลือกขวัญไอ้นายของแม่นี่มา ให้พรทีนี้เด้อฟังเพลงให้พร มาปูขากราบไหวมาแม่จ้าให้พรให้พอขันสาครเลยมารับเอาพรของแม่ไว้ ขอให้พ่อพินโยมีช่างใหญ่ขึ้นเขย่ามีลูกหนุ่มลูกสาวล้วนแต่คนเลยขยันพระบนตกนานนา ใช้คาย่อยมาสาธุเอาเสียบ้างพอฟืมหังผาตะไบเกิดชาติได้ฉันใดใหญ่เบาเดือเสบียง ให้มีของมาวางขายมีเบาภัยมานั่งเคียงจะยกสำหรับโอมาประเคนให้พ่อนั่ง คอย